ผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผม บ่าวสงกรานต์ <laughs> เฮ้ย อย่างนี้ <laughs> อย่าสไปเร็วปานนั้นเลยพ่อ อยู่ โอ้ย อย่างนี้กันเสย เดี๋ยว แจม <laughs> โอ้ สัมภาษณ์ <laughs> เฮ้ย เอา นี่ จังซี่คือว่าตัดนี่แม่ โอ้ จังซี่นี่แม่ คือว่าตัดแล้ว บ่มีค่าตัวแล้ว โอ้ สิ้นเดือน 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 โอเค โอเค
ละเมิดลิขสิทธิ์
สิ้นเดือน สิ้นเดือน
ละเมิดลิขสิทธิ์
สิ้นเดือนซะ <laughs> สิ้นเดือนซะ โอ้ ย่างหนีเลยพี่น้อง เบิ่งจังซี่ก็ว่าตัดแล้ว โอ้ แย่อยู่
ถามไปเลี้ยว ถามไปเลี้ยว
ถามจอละ เป็นไงมื้อนี้งานเหมาเลิกบ่
เหมาเลิกครับผม
เหมาเลิก เป็นหยังคือได้เหมาเลิก
สวนสุดท้ายแล้ว
สวนสุดท้ายแล้ว จบฤดูกาลแล้ว
ฤดูกาลแต่งกิ่งของปีนี้แล้วครับ
อ๋อ สวนสุดท้ายแล้วบ่นี่ แอปเปิ้ลป่านี่ป่าสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว เหมาเลิกครับ เก็บรอเวลากลับบ้าน
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ก็ก้อยแก๊กไป นั่งๆ นอนๆ
บ่นอนหรอก ก็เก็บเวลา
ว่าได้ไหม ปกติว่าแล้วเร็วปานนี้เห็นบ่
บ่
ตั้งแต่มีอันเสี่ยอำพลมาเป็น กระซากคักโพดเด้อ โอ้ เป็นสติ เอาพี่ชาติ ยังไงสูตรเจ้า สูตรไหนเจ้า
สูตรมั่วแล้ว
ว่า <laughs> ว่าได้ไหม 15 15 ปุ๋ยตรากระต่ายดิ
เลี้ยวน่ะ เราจะไปนะ
ยังไงเร็ว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาคุ้มมือคุ้มเว้น
เฮ็ดดีๆ ได้พอปีหน้าจะได้กลับบ้านแล้วเนี่ย
บอกเราเปิดให้ที่ให้เรา
มาเฮ็ดงานอยู่นี่ 3-4 ปีแล้ว เขาว่าเห็นเฮ็ดงานเพลงเด็กจ้ะ แย่อยู่ <laughs> ว่าเบิดฤดูกาลเร็วโพดว่าซั่นว่า ตั้งแต่มีเสี่ยอำพลมาเบิ่งนี่ พวกผมหาตัดอยู่นี่เนาะ แถวบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่พุ้น เบิ่งเสี่ยอำพลพุ้นน่ะ ไปฮอดพุ้นเหรอ อ้าโธ่ คือสุดยอดเถอะ เสี่ย <laughs> เป็นไงคือยังกระซากแท้
ฮะ
เป็นไงคือยังกระซากแท้อยู่นี่ ไปเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้
โอ้ย สากิ่งไม้ค่อยฟาดปาก
ใส่ค่อยฟาดมึงดู
บ่ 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 อายคน
โอ้ เที่ยมาหันกัน เอาค่อยถอนเหล็กแล้วแม่ เที่ยนี้จับค่อยฟาดเลย เอาลองมึงดู
พี่ใหญ่พี่หาพี่ใหญ่
ว่าเพิ่นน่ะอยู่กับยาบุมบุมครับผมชิวหลาย โอ้ที่เด็ดชิวแต่ว่า เป็นไงครับผมเลียวพูคืนนี้ว่ายังไงจ๊ะ
ชนะชัวร์ 100% โฆษณาข่อยราคาทางรถไฟรถ บอกย้อนนะ
เป็นไงสกอร์ต่อเครื่องโลก
กายิชนะประมาณลูกนึง
ว่าได้เสีย
บ่ไปล่องเขาสองลูกตัว
<laughs> เอาราคาไปลองเสียบรรยากาศในสวนแอปเปิลครับสวนสุดท้ายแล้ว <coughs> อันเมียขอสูตรเนี่ยเมียเวลาเมียจมนี่ได้ยินเว้าโทรศัพท์กับเมียไหมว่าเว้าจั่งใดเว้ากับเมียเว้าจั่งใดเว้ากับเมีย
เงินเสือกได้หมื่นหมื่น
<laughs> ไว้แต่เมียด่าดิเอาเรื่องนี้มาข่มขู่เลยเห็นบ่
เขามีเงินในบัญชีของคู่เขาได้ เงินในบัญชีไปคู่เขาเขาจะบ่สอน
เอออย่านะอย่านะต้องเว้าดี
เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็น
ๆเออเว้า
ของเขาละ
ว่า
ตัวเงินออกเลย
จอเงินออกนี่เป็นของเขาแล้วจมกระซัง
จมบ่บ่จมเงินใหญ่ออกนะ
อ่า
เอาโอนเงินเขาให้เราก็รู้คือกัน
ว่าจะโอนเงินเขาให้แล้วเสียเขาจมขึ้นหนีบ่
เขาก็ต้องรับฟัง
ต้องรับฟังเขาต้องเป็นผู้ฟังที่ดี
เป็นคนรักเนี่ยเด้อ
อ๋อโอ้
ลูกเมียเมียอะไรเนี่ย
ธรรมดาล่ะคนหักลูกหักเมียเนาะ
คนทั้งแดงว่าเขาที่จม
เออบ่ถามจะคำผัวเฮ็ดงานเมียบ่เขาถามบ่เขาถามบ่เสีย
ก็ถามย้อนหลายอย่าปากเขาจะโทษมาด่า
บ่ด่าดอกได้เฮ็ดหยังอยู่นี่มาหาเฮ็ดงานหาเงินให้ใช้อยู่แหมมันสร้างสิกล้าด่าเสียระดับเสียอำพล
โอ้ยอย่าออกอย่ามาของไปสัมผัสไม่ได้บุญ
เป็นไงบอมปวดหัวบ่แต่ละมื้อว่าฟังเพิ่นดีแม่นบ่ฟังเพิ่นดีอยู่อยากกลับบ้านอีกแล้ว <laughs> ก็มีแต่คนอยากกลับบ้านแท้เดี๋ยวสองคนห้อยเดี๋ยวเสียต่อไป
เนี่ยมาไม่อยู่
<laughs> ต่อไปเหลือเฮาสองคนแหละเขาจะกลับบ้านเบิดเหรอ
ครับมือกลับบ้านกันว่ากันมือเลี้ยงซ่องครับเลยไทยมึงบรรยากาศการสามมือสามขึ้นเป็นยังไง
เปรียบอีกแล้ววะ
เดี๋ยวไอ้ใช่จัดให้สามมือสามขึ้นกัน
เปรียบอีกแล้ว
ไปนั่นเพื่อนจุดทำมา
ครับผมก็ประมาณนี้แหละ บรรยากาศในสวน เว้าหยอกย้อหัวม่วนกันไปซื่อดอก แม่นบ่เสี่ย เออ แม่นความจริงอยู่
เว้าหยอกหัวม่วนซื่อนะ
เออ ก็ว่าจั่งซั่นนะ เว้าหยอกย้อหัวม่วนซื่อครับ บรรยากาศในสวน เพราะว่าเครียดครับผม เหตุการณ์ เอา อย่าสิไปซีเรียส ซีเครียดปานนั้น เกิดมาเป็นคนบ่แม่นยุง อย่าสิไปหาซีเรียส
ออกมาให้เอาพี่ด้วย
<laughs> เอาซั่นล่ะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม กับบรรยากาศในสวนการทำงานนะครับ สวนนี้สวนสุดท้ายแล้วเนาะ แอปเปิ้ลเบิดฤดูกาลแล้ว ต่อไปก็จักสิเฮ็ดอีหยัง ถ้าติดตามครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปดูเสี่ย ไปดู ไปดู เอ้า ฮ้องกากๆ อยู่บ้านนะ พู้นเขายิงปืนอยู่พู้น ฮ้องใส่เขาว่าดู อ๋อ สวัสดีครับ อยู่บ้านนะ เดี๋ยวจักหน่อยนะ
เจ้าก็เป็นแนวทางให้ เจ้าก็เจ้าก็ โอ้ เจ้าก็เป็นจุดเด่นของเจ้าของนะ
อ๋อ ฮ้องกากๆ อยู่บ้านนะ สวัสดีครับ อยู่บ้านนะ สวัสดีครับ อ๋อ จักหน่อยดู จักหน่อยนะ
สวัสดีครับ